สวัสดีค่ะ วันนี้พักเบรกจากการถักหมวกค่ะ จะพาเพื่อนๆถักที่คาดผมนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นที่คาดผมลายเกลียวประมาณนี้ค่ะ เพื่อความหนานุ่มของงานค่ะ วันนี้สุใช้ไหมเส้นใหญ่นะคะ 12 พลาย ถ้าใครมีไหมเส้นเล็กก็สามารถใช้ 2 เส้นได้ค่ะ ส่วนเข็มก็เป็นเข็มวงกลมขนาด 5.5 mm นะคะ ถ้าใครมี 6 mm ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ขึ้นต้นห่วงนะคะ ตรงนี้เป็นงานแบบแบนค่ะ สุขึ้นทั้งหมด 12 ห่วงด้วยกันค่ะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ เป็นการถักลายนิดขั้นพื้นฐานนะคะ คือการถักนิดตลอดทั้งแถวทั้งแถวไปแถวกลับค่ะ ซึ่งเราจะถักแบบนี้ไปกลับนะคะ จนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการค่ะ วันนี้สุทำเป็นไซส์ของตัวเองนะคะ คือเป็นไซส์ของผู้หญิงเอเชียค่ะ ก็ขนาดความยาวครึ่งแรกที่ทำนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วครึ่งถึง 9 นิ้วค่ะ คราวนี้ก็มาถึงวิธีการทำเกลียวค่ะ ซึ่งเราจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นที่พักด้ายหรือไม่ก็เป็นเข็มอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ เราจะใช้เพื่อแบ่งงานของเราออกเป็น 2 ส่วนค่ะ งานที่เราทำวันนี้ค่ะมีจำนวน 12 ห่วงนะคะ ซึ่งพอแบ่งแล้วก็จะได้ส่วนละ 6 ห่วงค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นว่างานทั้ง2ส่วนอยู่กันคนละเข็มนะคะ ซึ่งตรงนี้สุจะพักงานในส่วนแรกเนี่ยเอาไว้ด้านหน้าเพื่อสะดวกในการถัก แล้วสุก็จะเริ่มถักจากห่วงแรกของงานส่วนที่2ค่ะ โดยใช้ด้ายเส้นเดิมนะคะ ก็จะถักไปให้ครบตลอดทั้งงานนะคะ ซึ่งในงานส่วนนี้เนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด 6 ห่วงค่ะ เราก็ถักนิดไปให้ครบตลอดทั้ง 6 ห่วงค่ะ อาจจะตึงนิดนึงนะคะ เพราะเขาเป็นเกลียวกันอยู่ แต่ว่าพอเสร็จจากแถวนี้ไปแล้วเนี่ย งานจะง่ายขึ้นค่ะ พอเสร็จห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เข็มถักจะอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าเราจะย้ายงานในส่วนบนค่ะ ส่วนที่1เนาะ เพื่อที่จะถักต่อไปเลย อาจจะต้องบิดให้เขานิดนึงนะคะ แล้วก็ม้วนเข็มลงมา ตรงนี้งานจะแน่นมากนะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆสอดเข็มเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็ถักนิดตามปกติค่ะ ถ้าใครใช้เข็มเล็กได้เล็กเนาะ ตรงนี้อาจจะทำยากนิดหนึ่งค่ะ แต่พอเสร็จแถวนี้ไปแล้ว ก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็ห่วงสุดท้ายนะคะของงานในส่วนที่1 ซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าเราถักงานทั้งสองห่วงเนี่ยเข้าด้วยกันกลายเป็นงานชิ้นเดียวอีกแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็กลับมาแพทเทิร์นเดิมนะคะ ถักนิดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้งานจะแน่นแล้วก็ตึงนิดนึง แต่ว่าเขามีจำนวนห่วงเท่ากับ 12 ห่วงเท่าเดิมค่ะ แถวที่1ที่2หลังจากการทำเกลียวเนี่ยงานจะแน่นมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆถักค่ะ ซึ่งในประมาณช่วงแรกๆแถวที่2ที่3เนี่ยเราจะมองไม่เห็นลายสักเท่าไหร่ แต่พอเราถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่มากพอนะคะ เราก็จะเห็นลายเกลียวที่ชัดเจน แต่ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าไม่ใช่เกลียวแบบที่เราต้องการนะคะ คือบางทีมันจะออกมาลักษณะเหมือนกับว่า มันเกลียว ผิดด้าน แต่จริงๆแล้วไม่ผิดค่ะ สุเคยทำผิดมาก็เลยทำให้ดูนะคะ งานมันจะออกมาประมาณอย่างนี้ แต่ถ้าเราพลิกอีกด้านหนึ่ง เขาจะออกมาเป็นเกลียวถูกต้องตามที่เราต้องการค่ะ ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ตรงเกลียวก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ถักให้ได้ความยาวที่ต้องการนะคะ แล้วก็ เย็บ ปลายทั้งสองด้านให้ติดกัน ซึ่งเวลาที่เราต่อปลายเนี่ยค่ะ อาจจะ ปลดเข็มถักออกแล้วก็ใช้เข็มเย็บปกติก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้สุจะใช้วิธีการนิดเพื่อที่จะ ต่อชิ้นงานค่ะ โดยนำ ห่วงทั้งสองงานเนี่ยจอยให้เป็นห่วงเดียวนะคะ แล้วก็เริ่มนิด เหมือนที่เรานิดปกติค่ะ แต่ว่าเราจะ นำห่วงของส่วนหน้ากับห่วงของส่วนหลังเนี่ยมานิดรวมกันนะคะ ซึ่งถ้าเราค่อยๆดูค่ะ เราจะเห็นห่วงของแต่ละส่วนเนี่ยชัดเจน ส่วนหน้าเขาก็จะแบ่ง คือจริงๆแล้วเราดึงเอาห่วงที่เราเห็นชัดที่สุดขึ้นมานะคะ แล้วก็คล้องเอาไว้กับเข็มอีกอันนึง ที่ มีห่วงอยู่แล้ว ก็จะกลายเป็น2ห่วงใน1เข็ม เราก็ถักนิดออกแล้วก็จบงานตามปกติค่ะ คือดึงห่วงก่อนหน้ามาคล่อมห่วงล่าสุดไว้เนาะ ห่วงมันก็จะหายไปเหลือเพียงแค่ห่วงเดียวตลอดทั้งงานค่ะ เช่นเดิมนะคะ ดึงห่วงหน้าไปคล้องไว้กับเข็มด้านหลัง แล้วก็ นิดเขาออกมาค่ะ ทั้งสองห่วง นิดออกมา จากนั้นก็ใช้เข็มดึงห่วงก่อนหน้านี้ คล่อมห่วงล่าสุดไว้ ก็จะเท่ากับว่าเป็นการจบงานแค่นี้นะคะ ใครจะทำตามวิธีที่สุทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคิดว่ายุ่งยากจังก็ นำด้ายไปใช้ในเข็มเย็บแล้วก็ใช้วิธีเย็บติดกันตามปกติก็ได้ค่ะ แต่สุเป็นคนที่ชอบทำงานจบในม้วนเดียวก็ไม่อยากเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนด้ายเนาะก็เลยใช้วิธีการถักให้จบม้วนเดียวในรอบเดียวแบบนี้ค่ะ ใครจะลองทำวิธีการนี้ดูก็ได้นะคะแรกๆอาจจะ ตะกุกตะกักนิดนึงแต่พอเราทำไปได้สักประมาณ 2-3 ห่วงก็จะง่ายขึ้นค่ะ ตรงนี้สุก็ถักจนถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็นิดออกแล้วก็ถักห่วงออกตามปกติค่ะ เสร็จแล้วค่ะจากนั้นเราก็แค่ตัดด้ายนะคะแล้วก็ มัดจัดเก็บให้เรียบร้อยแค่นี้งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและที่คาดผมลายเกลียวของเราก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ดูคล้ายๆกับที่คาดผมลายไขว้ที่เราเคยทำกันก่อนหน้านี้นะคะแต่สุว่าวิธีการทำง่ายกว่ากันเยอะค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำที่คาดผมลายไขว้ดูก็แวะไปดูในคลิปเก่าๆย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะถ้าใครชอบคลิปงานฝีมือประเภทนี้ค่ะ ก็กดปุ่มติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ